ข้าวตังนะคะ ลูกไก่นะคะ ของขึ้นชื่อที่ร้าน มาทีไรก็ต้องซื้อกลับไปกินนะคะ อร่อยมาก อันนี้ถุงละเจ็ดสิบบาทเองนะ อันนี้เป็นแบบถุง มันมีแบบแพ็คด้วย แต่ว่าเอาแบบถุงดีกว่าเนาะ
กินในแคมป์เนาะ
ค่ะ โอเคค่ะ
กินในแคมป์บ๊ายบาย
อ่า นี่น้องอลิสนะคะ ตื่นแล้วเหรอลูก โอ้ตื่นแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกันนะคะ ถอดแมสก็ได้ เอาละค่ะ มาดูนะคะว่าเราจะไปที่ไหน ไปไหนคะ ไปกางเต็นท์ชอบไหมคะลูก ชอบ เตรียมของมาเยอะไหมวันนี้ มีขนมไหม เอ้ย อ๋อ มีมันเมล
อุทยานเหรอเนี่ย
ด้วย
พลังงาน
อันนี้ที่ไหนไม่รู้ แล้วก็ดูทางไปเรื่อย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถึงม่อนชมดาวแล้วนะคะ คือไม่ได้ถ่ายตอนกลาง เพราะว่า <laughs> รีบถ่ายกันมากเลย ถึงแล้ว อันนี้ดูตอนเสร็จแล้วกันนะคะ อันนี้คือหลังจากที่เรา กางทั้งทาร์ปแล้วก็เต็นท์เสร็จแล้ว ตอนนี้อากาศยังร้อนอยู่ น่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา แต่เขาบอกว่าถ้าเย็นถ้าเย็นลงมันจะเย็นกว่านี้ นี่เรามีเพื่อนร่วมทริปด้วยค่ะ ทำไมคะ ชอบไหม
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่า อันนี้เรากางเสร็จแล้วนะคะ วิวก็ จะเห็นวิวเขานะคะ วิวเขาวิวดีมากเลยอ่ะ บอกเลย ตอนแรก ตอนแรกตั้งใจจะกางทาร์ปกับเต็นท์อยู่ด้วยกัน ซ้อนกัน แต่ว่าที่ไม่พอเลยต้องกางแยก เหนื่อยยังคะคนกาง เหนื่อยยัง
เหนือ
เหนื่อยแล้ว
กลับบ้าน
ฮะกลับบ้าน
พัดลมนะคะ เอาอยู่ไหมพัดลม
อยู่
ได้อยู่ เทอร์โบ
อือหือ สบายหัว
วิวดีนะบอกเลย ตรงนี้มันดีมาก
หมา
ๆ เราจะเริ่มจัดระเบียบของเราแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีแดดอยู่ แต่ว่าอากาศไม่ได้ร้อนมาก เพราะว่ามีลมโกรกตลอดเวลานะคะ เต็นท์ของเราก็จะเริ่ม เต็มไปด้วยอาหาร เต็นท์ของเราก็จะมีที่นอนนะคะ แบบเป่าลมสามชิ้นนะคะ ยังไม่ได้จัดอะไรเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือจัดบางคร่าวๆแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นเวลาห้าโมงเย็น บรรยากาศที่นี่คือบรรยากาศเขายายเที่ยง จะบอกว่าสวยมากค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดิน อากาศก็กำลังเย็นๆ ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสาม องศานะคะ นี่จะมีเต็นท์ข้างๆมาด้วยนะคะ ตอนนี้แดดกำลังดีเลยนะคะ นี่เสียใจที่ไม่มีคนมากับเรา เรามาแค่สามคนเนาะ นะคะ ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะคะ เราจะมาเทสว่าวันนี้นะคะ เต็นท์ของเราเนี่ย สู้ลมแรงได้หรือเปล่า <laughs> คืนนี้แหละ เขาบอกว่าลมที่นี่แรงมากนะคะ ที่เขายายเที่ยง ทำอะไรกันคะ เด็กๆทำอะไรกัน กินขนม
มันคือสติกเกอร์ของฉัน อะไร ไหนดูหน่อย ดู อื้อหือ
วิวดีมากเลย อืม อ้ามลูก
ของ
ทำอะไรลูก ไป ได้เวลาเก็บของแล้ว แล้วเราจะไปอาบน้ำ
ตอนนี้อยู่ตรงนี้หายไปแล้ว
ใช่ ตอนนี้ตอนเช้าเขาเริ่มเก็บเต็นท์แล้ว แต่เรายังไม่ได้เก็บ เราไม่รีบ สวัสดีค่ะ นี่ตอนเช้า ไม่เช้าสิสายๆ เพราะว่าเราเก็บเต็นท์หมดแล้วเนาะ เก็บด้วยความชุลมุนวุ่นวายมากเลย อันนี้ก็จะเป็นที่ม่อนชมดาวโฮมสเตย์เขายายเที่ยงนะคะ เมื่อคืนไม่ได้รีวิวเท่าไหร่ เพราะว่าอากาศมันหนาวมาก ลมแรงด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ละ แดดออกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะปิดทริปที่นี่แล้ว เราจะไปที่อื่นต่อนะคะ เดี๋ยวอลิส อ่า ให้ดูวิว
รีวิว เรากางเต็นท์ตรงนี้บอกเขาเลยเรากางเต็นท์ตรงนี้
ตรงนี้ที่เรากางเต็นท์วิวตรงนี้นะคะ
เก็บเรียบ
ค่อนข้างดี เพราะว่าเป็นหญ้า
อืม
ตรงนี้มันเป็นหญ้าเลยเนาะ แล้วก็ลม ลมมีตลอดเวลา วิวดีค่ะ วิวดี ลมตลอดเวลาเลย อะไรคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันทริปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย